สวัสดีค่ะ สวัสดี เวลา 5 โมงเย็นของวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม 2565 ค่ะ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เวลาหัวค่ำๆแบบนี้เมื่อกี้แม่ลินก็มาตัดกิ่งอันนี้ออกไปหมดแล้วค่ะ เพราะว่ามันยาวแล้วมันมองไม่เห็นข้างล่าง ก็เลยต้องมาตัดออกหมดเลย เหลืออยู่แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวพอหน้าร้อนนะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาอีก แล้วก็มาเตรียมขุดดินตรงนี้ไว้สำหรับปลูกดอกไม้ค่ะ ซื้อดอกทิวลิปมา 2 ถุง แต่ว่ามันก็ยังไม่เสร็จค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้สถานที่ยาวไปประมาณถึงตรงโน้นเลย วันนี้ก็ขุดได้แค่นี้ค่ะ เพราะว่าเหนื่อยแล้ว บวกกับตัดกิ่งอันนี้ด้วยเนาะ มันก็เลยเหนื่อย เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นดอกไอริสสีม่วงค่ะ ของคุณย่าเต็มเลยตรงนี้ แม่ลินก็ตัดออกหมดเลย ตัดยงตัดหญ้าอะไรออกให้เตียนเลย ก็เตรียมพร้อมสำหรับหน้าอะไรนะ หน้าฤดูใบไม้ผลิอะค่ะ เขาก็จะขึ้นมาตรงนี้เป็นสีม่วงสวย สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามแม่ลินมาตั้งแต่ปี 2 ปีที่แล้วก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะคะ ดอกไม้ตรงนี้เป็นสีม่วง ดอกไม้ของคุณย่าจะสวยมากเลยนะ นี่มันก็จะยาวเป็นวงมาตรงนี้เลยค่ะ อ้อมมานี่เลย นี่ก็เดี๋ยวไว้ให้สามีมาขนไปทิ้ง อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ กิ่งกองใหญ่อยู่นะ ปวดหลังเลยค่ะตอนนี้ รู้สึกว่ากำลังพละกำลังเรามันก็จะลดลงเรื่อยๆค่ะทุกคน <laughs> นี่นะคะบรรยากาศตอน 5 โมงเย็นค่ะ พระอาทิตย์อยู่ตรงนู้น ยังไม่ตกนะคะ พระอาทิตย์ก็ยังเหลืออยู่ตรงนู้น ตรงยอดเขา ขุดตรงนี้ไปได้ เก้า สำหรับปลูกได้เก้าหัวค่ะ เก้าหน่อ หน่อดอกทิวลิปเนาะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็หนึ่งถุง ซื้อมาสองถุง แล้วก็จะมาใส่ตรงนี้อีก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาขุดต่อค่ะ เพราะว่าวันนี้มันเหนื่อยแล้ว นี่ เพราะว่าอีกอย่างมันก็ได้เวลาไปเตรียมอาหารเย็นแล้วค่ะ แล้วก็จะไปเก็บเอาฟักทอง ในสวนค่ะ สวนผักก็เหลืออยู่แค่นี้เอง ดอกดาวเรืองนี่สวยมากเลยค่ะทุกคน เป็นพุ่มนะ มีอยู่น่าจะสองต้นอยู่ด้วยกันค่ะ เป็นพุ่มตรงนี้ พอได้มองแล้วก็สดชื่นบ้าง นี่นะคะ ผักอีตู่แม่ Rin ก็อยู่ตรงนี้นะ ไว้แกงเห็ดทีไรก็มาเก็บ จนจะไม่มียอดแล้วค่ะเนี่ย ไม่มีใบให้เก็บแล้ว <laughs> อันนี้ก็ใบพาสลีย์ สลัดนั่นก็เพาะไว้ ปลูกไว้อีกก็กำลังจะขึ้นมาอีกแล้วค่ะนี่ ในวันนี้ก็จะเก็บสลัดนี่ไปกินด้วยค่ะ นี่ก็มีใบโหระพาค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปตัดเอาฟักทองค่ะนี่ เพราะว่ามันอากาศมันเริ่มหนาวแล้ว นี่ เก็บก่อนค่ะ เก็บฟักทอง ตอนนี้เหลืออยู่ 7-8 ลูกค่ะทั้งสวน นี่เพราะว่ามันยังไง มันเหลืองแล้วเนาะ นี่ ว่าจะเด็ด กรรไกรตัดเลยดีไหม นี่ค่ะ ลูกแรก ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ เพราะมันติดกิ่งไม้ตรงนี้ค่ะ นี่นะ เราทำอะไรเองทุกอย่างนี่มันไม่ถนัดเลยเนาะ <laughs> นี่ค่ะ ตัดเลย อึ๊บ นี่ ไม่ มันมองไม่เห็นเพราะว่าดิฉันไม่มีที่วาง ไม่มีที่วางกล้องค่ะนี่ เดี๋ยวไม้นี้ก็ต้องขนออกนะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนหิมะ นี่ค่ะทุกคน สวยไหม นี่ค่ะสองลูก ตัดไปแล้วสองลูก เดี๋ยวไปเอาอีก ลูกที่สาม อยู่ตรงนี้เอง อึ๊บ นี่ นี่ลำต้นมันแห้งหมดแล้วค่ะ นี่ สามลูก อ๋อ ยังเหลืออยู่ลูกหนึ่งค่ะ สวยๆค่ะ สี่ลูก เต็มตะกร้าแล้วค่ะ โอ้ สวยมากเลย ตอนนี้ก็จะมาเก็บสลัด ไปกินเย็นนี้ค่ะ นี่สลัดของแม่ลิน เดี๋ยวถ้าหิมะมานี่ก็คงตายหมดเลยเนาะ เก็บไปกินเลยดีกว่า ถอนเลย เดี๋ยวปีหน้าแล้วก็นี่เราก็ปลูกใหม่ นี่ค่ะ อ่อนๆเลยนะ วันนี้ทำอาหารฝรั่งค่ะ นี่ อ่อนๆเขียวๆเลยเนี่ย วันนี้ไม่ได้เข้าป่าค่ะ ไม่ได้เดินป่าเลย เพราะว่ามีงานที่บ้านต้องทำ ก็เลยงดเข้าป่า1 วัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่แน่ค่ะ อ๋อ พรุ่งนี้ต้องมาปลูกอันนี้ให้เสร็จ ก็ไม่ได้เข้าอีก งั้นก็เป็นวันจันทร์ นี่ ผักอ่อนๆแบบนี้ สามีชอบมากเลย แต่ทำสวนไม่เป็น <laughs> ชอบกินสลัดอ่อนๆ แต่ทำสวนไม่เป็นค่ะ ทำได้แค่มาขุดดินให้เฉยๆ นอกนั้นก็ทำไม่เป็น อ๋อ แล้วก็รดน้ำค่ะ แกทำได้อยู่แค่นี้ แกไม่เคยปลูกผัก นี่ วันนี้เราจะกินสลัดเยอะมากค่ะ เพราะว่าเราไม่มีข้าววันนี้ ทำอาหารฝรั่งกินกับสลัดนี้ ถอนมาเลยดีกว่า เยอะๆ กำมาเลย ตรงไหนอีก นี่ เดี๋ยวมันก็ยุบนะพอ ไปล้าง ออกตัดรากออกเดี๋ยวก็ยุบค่ะ ถอนไปดีกว่า นี่ โอเคก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวก็ พรุ่งนี้ก็ต้องมาเอาอันนี้ออก แล้วก็เอาค้างของฟักทองนั้นออกด้วย พรุ่งนี้ มีงานในสวนอีกค่ะ วันนี้ได้ เกือบ10ลูกเลยเนาะ5 9ลูกค่ะ ฟักทองได้9ลูกอ๋อเดี๋ยวก็ต้องเก็บกระหล่ำม่วงนี้ด้วยวันนี้ เก็บให้หมดค่ะ เพราะวันนี้พรุ่งนี้ก็สิ้นเดือนตุลาแล้วเนาะเดี๋ยวเดือนพฤศจิกาเนี่ยต้นพฤศจิกาเนี่ยบางทีก็หิมะมาแล้วก็มีค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะไม่ได้เข้าป่าแล้ว ก็ ลาไปก่อนนะคะกับบรรยากาศ ตอนเวลา5:15 น.ค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะแล้วพบกับแม่ลินใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ